สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถนะคะ 7 ที่นั่งเป็นรถ PPV นะคะ ที่ของ Isuzu เป็นตัวประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่องแค่1,900แค่นั้นเอง จอนะคะ จอก็เป็นจอ Android เล่นบลูทูธได้ แล้วก็เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับสบายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถนะคะ 7 ที่นั่งเป็นรถ PPV นะคะ ที่ของ Isuzu เป็นตัวประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่องแค่1,900แค่นั้นเอง เครื่องดีเซลด้วย แล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดเรามาดูรถกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ISUZU MU-X ISUZU MU-X นะคะ ตัวนี้นะคะตัวกระจังหน้าจะเป็นตัวโลโก้ตัวใหญ่ๆของ Isuzu เลย แล้วก็รายละเอียดตัวรถตัวนี้ได้ปีใหม่ด้วยนะคะ ตัวรถสีขาวมุกนะ แล้วก็เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อ เป็นตัวประหยัดภาษีก็ถูกแถมยังเครื่องยนต์ประหยัดอีกด้วย ตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อน ตัวรถนะคะล้อแม็กเดิมนะคะอัลลอยจากศูนย์นะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางนะคะ ยางปี 23 เลย ยางใหม่ๆของ Bridgestone เลยนะคะ สัปดาห์ที่ 45 รถพร้อมใช้งานนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นขับ 4 ก็ได้ เป็นขับ 2 เลย สบายๆเลยนะคะ ช่วงนี้หารถตัวยกสูงตัวนี้แนะนำให้ใช้อีกคันหนึ่งเนาะ แล้วก็ภายในตัวรถเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนข้อมูลนะ ตัวรถภายในสีดำนะคะ ภายในสีดำแล้วก็ตัวรายละเอียดนะคะ ตัวเบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นตัวปรับข้างไฟฟ้าแล้วนะคะ นี่ดูเลย แล้วก็ไล่มาทีละอย่างเลย แล้วก็พวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็เลขไมล์ตัวนี้เลขไมล์ต้องแจ้งก่อน เลขไมล์เข้าศูนย์ตรงตามระยะนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จอนะคะ จอก็เป็นจอ Android เล่นบลูทูธได้ แล้วก็เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับสบายด้วยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ได้จอกลางด้วยนะคะ จอกลางของตัวรถ คนนั่งข้างหลังดูหนังได้เลย จอกลางนี่เขาก็ติดตั้งมาจากศูนย์ด้วยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นจอกลาง 10 นิ้วนะ เราดูเลย แล้วก็เบาะนะคะ สามารถพับ ให้คนข้างหลังตัวเล็กๆนั่งได้เลย หรือตัวใหญ่ได้เลย เพราะตัวนี้ก็จะเป็นรถที่7ที่นั่งเป็น PPV นะคะ ยกข้างหลังได้เลยนะคะ นั่งข้างหลังได้เลย ก็นั่งสบายอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ตัวหลังนะคะ ข้างหลังรถนะคะของ ISUZU MU-X ตัวนี้นะ ตัวหลังฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายยังเป็นเมนนวลอยู่นะคะ แล้วก็รถเดิมๆเลยน็อตไม่มีขยับแน่นอนดูเลยตะเข็บเดิมแน่นอนเลยนะคะ ซีลน็อตอาร์คเดิมเลย ตัวนี้ก็อุปกรณ์ก็ให้ครบนะคะ ไว้ใส่รองเท้าได้ข้างหลังนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็มีชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ น็อตเนิร์ดน็อตเนี่ยไฟก็เดิมนะคะ ไฟก็ไม่มีแกะด้วยนะคะ ไฟเดิมเลย ท้ายเดิม เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมเรื่องห้องเครื่องกันก่อนนะคะรถเดี๋ยวนี้นะคะ ต้องดูว่า body เดิมไหมรถสวยไหมนะคะ รถพร้อมใช้งานขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวห้องเครื่องเพิ่มเติมอีกนิดนึง ตัวห้องเครื่องนะคะของ ISUZU MU-X คันนี้นะคะ จะเป็นตัวประหยัดเครื่อง1,900ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆเลย นี่รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะคะ ฝากระโปรงนะ ฝากระโปรงทั้งสองข้างน็อตไม่มีขยับแน่นอนเลยดูได้เลยนะคะ เพจนะคะ ตัวเพจรถนะคะ เพจก็ไม่มีการแกะนะคะ เพจเดิมๆเลย แผงแอร์นะคะ แผงแอร์ก็แผงแอร์เดิมนะคะน็อตซ้ายขวาของแก้มนะ ก็ไม่มีการไขนะ ตรงตะเข็บเดิมหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการในการจัดไฟแนนซ์เนาะตอนนี้นะคะ ท่านใดหารถ 7 ที่นั่งนะคะ PPV Isuzu นะคะ ของ m ิ X เครื่อง1,900ตัวประหยัดน้ำมัน แนะนำคันนี้ให้ใช้อีกคันหนึ่งราคาอยู่ที่ 748,000 รถนะคะ ต้องบอกก่อนรถปีใหม่ด้วยนะคะ รถเข้าศูนย์ตามระยะเลย หรือท่านใดอยากจะจัดไฟแนนซ์ตัวนี้จัดได้เยอะเลยนะคะ หรือมีประวัติหรือมีเครดิตตอนนี้เริ่มต้นดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.79 นะคะ แล้วก็ตัวนี้จัดได้เต็มเลยขึ้นอยู่ที่เครดิตลูกค้า และ rate มันจะตกผ่อนอยู่ที่ประมาณตัวนี้จะผ่อนมา84 งวดจะอยู่ที่ประมาณ 13,000 นิดเดียวเองนะคะ อันนี้คือเราไม่ต้องดาวน์เลย ถ้าสนใจทักเบอร์นี้ข้างล่างได้เลยนะคะ 0880164554 นะคะ แนะนำคันนี้ให้ใช้อีกคันหนึ่งค่ะรถ7ที่นั่ง